เราได้พูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานแล้วโยงมาถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเปรียบเทียบความเหมือนที่แตกต่างสิ่งที่ผมนำมาพูดเพื่อที่จะให้เห็นว่าที่ผ่านมาความบกพร่องความผิดพลาดของรัฐบาลที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของกรือเซะตากใบไม่ว่าจะเป็นกรณีของการค้าของเถื่อนของโจ้นะครับโจ้ปัตตานีหรือเสี่ยโจ้นะซึ่งทำธุรกิจมืดร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐ นะแล้วโยงมาถึงนะครับสิบศพที่ไอปะแยรวมไปถึงสี่ศพนะครับในรถปิกอัพซึ่งทั้งทั้งหลายทั้งปวงต่างๆเหล่านี้นะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องและถ้าเรื่องไหนไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐเรื่องนั้นก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาแล้วมีการจับกุมต่อสู้คดีแต่ถ้ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องจะไม่เห็นเจ้าหน้าที่รัฐนั้นถูกลงโทษนะครับเอาเงินปิดปากเอาเงินโยนลงไปทุกอย่างจบประเด็นที่มันเกิดกับผมเนื่องจากเมื่อคืนนี้มีคนโทรหาผมผู้ชายคนหนึ่งโทรหาแล้วยื่นโทรศัพท์ให้กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งแล้วคุยกันระหว่างที่คุยผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มเริ่มร้องไห้จนทำให้ผมเนี่ยนะครับคุยกันอยู่นานฮะแต่สรุปได้ สรุปได้ว่าคนที่โทรมานั้นคือคนที่ผมกล่าวถึงในกรณีของนะครับฆ่าสิบศพที่มัสยิดไอปาแย นั่นคือผู้ถูกกล่าวหาและคนผู้หญิงที่โทรมานะครับที่พูดก็คือภรรยาของเขา นะเขาบอกว่าด้วยความเคารพเขาบอกเขาเป็นแฟนเพจเป็นแฟนเป็นแฟนเพจที่ดูมาประจำทางบ้านนี้โอ้ยกให้เกียรติยกย่องผมแต่สิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยมันกลับกลายเขาก็ไม่ได้มาต่อว่านะครับเพียงแต่เขาบอกว่านะครับถ้าช่วยเขาได้ต้องช่วยผมก็บอกผมว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับแต่พอตื่นเช้าขึ้นมาผมพยายามที่จะค้นหา นะครับค้นหาเอกสารหลักฐานรวมทั้งติดต่อประสานงานไปที่เครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้แล้วคุยเฉพาะเรื่องนี้เลย สิบศพที่ไอปาแยเนี่ยโอ้พี่น้องมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากหลายชั้นเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามทีที่พอไปเกี่ยวกับฝ่ายความมั่นคงของรัฐตรงนั้นเป็นประเด็น นะครับผู้หญิงคนนี้ก็บอกเลยว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วนะครับผมบอกถึงจะผ่านไปมันก็ยังเป็นคดีที่ค้างคาเขาบอกใช่แต่ว่านะครับมันทำให้คนที่เกี่ยวข้องนะครับคือคนที่ถูกกล่าวหานั้นนะครับ อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตจากคนที่ไม่รู้เรื่องนี่ประเด็นที่หนึ่งสองความเสียหายที่เกิดเขาบอกเขาปวดร้าวมาตลอดระยะเวลานับสิบสิบปีนะครับแล้วต้องมาถูกคำถามอีกณเวลานี้คืออย่างนี้ครับคนที่ติดต่อเข้ามานะครับคือเขากับภรรยาก็คือนายสุทธิรัตน์คงสุวรรณซึ่งคนคนนี้คือคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือปืนนะครับเป็นอดีตทหารพรานชาวพุทธนะครับแล้วก็ระหว่างพอเกิดเหตุปุ๊บหายไปตั้งสี่ห้าหกเดือนแล้วก็มีทนายพามามอบตัวแล้วหลังจากสู้คดีศาลชั้นต้นยกฟ้องพอศาลชั้นต้นยกฟ้องจากนั้นนะครับอัยการไม่อุทธรณ์พอไม่อุทธรณ์เสร็จนะครับคนคนนี้มีโอกาสได้รับเงินเยียวยาผมก็เลยบอกว่านี่ หนึ่งสังข้อสังเกตคือหนึ่งไม่ใช่มุสลิมสองเป็นอดีตทหารพรานสามคนคนนี้มีคดีติดตัวอีกมากมายจากการที่ถูกปลดออกจากทหารพรานนั้นเนื่องจากไปเกี่ยวโยงกับยาเสพติดพอออกมาแล้วพี่น้องนะครับก็จะมาหลังจากนั้นก็โดนคดีอีกเกือบสิบคดีทั้งคดียาเสพติดแล้วก็มีคดี ว่าจ้างสังหารแล้วก็มีคดีสังหาร จึงทำให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนคนนี้เป็นบุคคลอันตรายนะครับแล้วหน้าและในนี้ก็ระบุว่านะครับเป็นมือปืนรับจ้างด้วยนอกจากนี้ผู้ผู้ต้องหายังใช้อาวุธปืนปล้นฆ่านางกือลือทรงลาเตะอายุ ยี่สิบเก้า ปีเสียชีวิตขณะนำเช็คไปรับเงินที่ธนาคารและยังก่อเหตุยิงในอับดุลลอฮ์ไซยอเสียชีวิตนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็มีการค้ายาเสพติดอะไรต่อมีอะไรผมก็ตั้งข้อสังเกต โหมันโดนตั้งหลายคดีรวมทั้งยาเสพติดและทำไมยังลอยนวลไม่เห็นติดคุกเลย นะครับผมก็เลยโทรไปหาเขาเลยผมโทรไปหาคนคนนี้เลยเป็นไปได้เดี๋ยวเขาอาจจะโทรเข้ามาก็ได้ผมบอกเลยเดี๋ยวผมจะลงออกรายการ พอโทรไปคุยเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรับรู้อะไรที่เป็นความจริงในพื้นที่มืดในแดนสนธยาอีกมากมาย เขาบอกเขาสู้คดีเขาหลุดหมดผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โหแสดงว่ากระบวนการศาลยุติธรรมนี่มันไม่ยุติธรรมเลยหรือว่าเขาไม่ผิดเขาบอกเขาไม่ผิด พอผมได้รับฟังจากปากเขาเขาบอกเนี่ยเขาเป็นมุสลิม เขาเนี่ยเป็นมุสลิมคุณสุทธิรักษ์เนี่ยเป็นมุสลิม นะครับแน่นอนครับคนบอกเขาเป็นมูอัลลัฟเขาเป็นมูอัลลัฟเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะฮะแล้วเขาก็เป็นมุสลิมโดยไม่ได้โดยไม่ได้แต่งงานมาก่อน หลังจากที่เขารับอิสลามแล้วเขาก็มาแต่งงาน นะครับแล้วพอเกิดเหตุถามว่าทำไมมอบตัวเขาบอกเขามามอบตัวเพราะเขาบริสุทธิ์ และเขาเองเนี่ยในที่สุดที่อัยการเนี่ยที่ศาลยกฟ้องแล้วอัยการเนี่ยนะครับอัยการจะฟ้องต่อแต่เนื่องจากไม่สามารถหาหลักฐานและพยานมายืนยันได้เพราะบรรดาพยานซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านนั้นเกือบทั้งหมดก็ว่าได้ยืนยันว่าไม่ใช่คนคนนี้คนนี้เป็นแพะ เห็นไหมครับพี่น้องถ้าคนคนนี้ฆ่าจริงเข้าไปยิงจริงพี่น้องมุสลิมนะครับบรรดาครอบครัวของผู้เสียหายยี่สิบกว่าครอบครัวคงไม่ปล่อยคนคนนี้ลอยนวลแต่กลับกลายเป็นคนคนนี้ในสุทธิลักษณ์นั้นนะครับได้ไม่มีการ อุทธรณ์จากอัยการเนื่องจากว่าไม่หาพยานไม่ได้ และเมื่อหาพยานไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าคนนี้จะมีอิทธิพลนะครับเพราะคนคนนี้นะครับวันนี้ก็เป็นชาวสวนคนหนึ่งซึ่งนี่ล่าสุดนะครับระหว่างที่โทรคุยกับผมทำสวนอยู่เขาบอกเขาทำสวนอยู่เขาเป็นแล้วเขาก็มีข้อมูลเยอะแยะ มันก็สังเกตอย่างหนึ่งว่าการที่เขาถูกถอดออกจากการเป็นทหารพรานด้วยข้อหานั้นข้อหานี้แล้วหลุดหมดเนี่ยแล้วหลุดหมดเนื่องจากเขาเข้ารับอิสลาม นะครับแล้วต่อมาก็มาได้มาแต่งงานกับมุสลิมแล้วก็เป็นคนที่คลุกคลีอยู่ในหมู่บ้านนั้น นี่คือความจริงที่ออกจากปากเขาแล้วมันเหมือนกับเป็นการแก้ข่าวกับ กับข่าวสารที่ยังอยู่ในหน้าเอกสารเปิดที่ไหนก็เจอแต่นะครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่เคยถูกแก้ไข เขาก็ยังเคยบอกว่าเขาเนี่ย นะครับนักข่าวอิสลามมาบอก เป็นชื่อในนี้ในนี้นับถือศาสนาพุทธเขาบอกเขาเป็นมุสลิมเขาบอกตั้งแต่เขาพูดอย่างนั้นเนี่ยนักข่าวไม่มาหาเขาอีกเลยนี่มาเมื่อสิบปีที่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะต้องออกมานี้เพื่อเป็นการให้ความยุติธรรมกับคนคนนี้และครอบครัวของเขาเพราะเมื่อเขากล้านะครับนี่เขากล้าที่จะออกมาประกาศนั่นแสดงว่าเขากล้าที่จะยืนยันเขาบอกทำไมถึงโดนสิบกว่าคดีเขาบอกเขาเนี่ยคงไม่เป็นที่ต้องการของเจ้าหน้าที่รัฐเพราะเขาไม่สนองความต้องการของเจ้าหน้าที่รัฐเพราะเขาเป็นคนพื้นที่เป็นคนนราธิวาสมาได้เมียที่นี่อยู่ที่นี่สิ่งหนึ่งความกล้าหาญของครอบครัวนี้ที่โทรมาหาผมให้ความเคารพไม่ได้ตำหนิไม่ได้ว่าอะไรนะครับและความที่ประสบการณ์ที่ผมมีผมก็เชื่อได้ว่าคนคนนี้ผิดจริงสิบคดีก็คงจะต้องโดนบ้างโดยเฉพาะการย้ำเตือนจากเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาตัวเองมาก่อนแต่คนนี้หลุดหมดให้ความยุติธรรมกับคนคนนี้ว่าหลุดหมดนะครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับอ้าวแล้วเมื่อคนนี้หลุดแล้วใครล่ะที่ต้องรับผิดชอบเพราะอีกคนหนึ่งนะอีกคนหนึ่งลุกมันนะก็ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาแต่ลุกมันนี่ผู้ใหญ่บ้านยืนยันว่าลุกมันไม่เคยกลับไปอยู่มาเลเซียไม่เคยกลับมาที่ไอปะแยเป็นเวลาสามปีแล้วแต่เจ้าหน้าที่รัฐ ก็ยังใช้ความชั่วความเลวกล่าวหาคนคนนี้ นะครับกล่าวหาคนคนนี้ทั้งๆที่คนคนนี้เสมือนหนึ่งไม่มีตัวตนอยู่ในพื้นที่มาสามปีแล้ว พี่นั้นพี่น้องมันบ่งชี้ให้เห็นอยู่เช่นเดียวกับกรณีของสี่ศพที่รถปิกอัพอ่ะพี่น้อง คนเอกอะไรที่ผมพูดไปสศิประภานะครับยุทธศักดิ์ศศิประภาออกมายืนยันโอ้ยเป็นไปไม่ได้ที่ทหารอย่างนั้นอย่างนี้เป็น ปฏิเสธกันหมดแต่เมื่อมีการตรวจสอบแล้วทหารต้องยอมรับแต่ยอมรับทหารก็ไม่ผิดเอาเงินไปปิดปากเอาเลยจ่ายครอบครัวละเท่านี้เท่านี้และทุกอย่างก็จบ ถ้าเมื่อหนึ่งเมื่อใดเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องและปฏิเสธไม่ได้จากหลักฐานเหมือนไอ้โจ้โจรกระจอกอย่างนี้ในที่สุดเอาเงินปิดปากแล้วจบนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคใต้แต่ถ้าเมื่อหนึ่งเมื่อใดไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐและเป็นคนที่รัฐต้องการนะครับที่จะให้โดนคดีมันก็จะเหมือนกับที่นะครับคุณสุทธิรักษ์คงสุวรรณได้ถูกกระทำมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วและเรื่องต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ถูกแก้ไขนะครับใน YouTube ใน Google ก็ยังเป็นเรื่องแบบนี้อยู่ ฮะไม่ได้บอกเลยเขาหลุดพ้นจากคดีอะไรบ้างทั้งนั้นที่เขาไม่ได้โดนคดีอะไรเลยแต่เวลากล่าวหานี่ฆ่าคนนี้ยิงคนนี้พี่น้องถ้าฆ่าคนสี่ห้าคนค้ายาเสพติดอย่างนี้มันต้องติดยันนู่นแล้ว แต่เขาหลุดออกมาเป็นชาวสวนธรรมดา เห็นไหมครับแล้วเขาก็อยากใช้ชีวิตสงบสงบแล้วพอผมหยิบมาพูดทำให้ชีวิตที่สงบของเขานั้นถูกเพ่งเล็งว่าเป็นตัวปัญหา เพราะฉะนั้น ผมกำลังคืนความยุติธรรมให้กับคนคนนี้และครอบครัวของ